หอยขมนะคะ
หอยขมกะสำนิ้วก้อยนี่
เอาเอาทำรู้สิ ที่บาปหอยเด้
หอยก็บ่ได้ แดดก็ฮ้อน
แดดก็ฮ้อน
โอ้ย ไปละ ผมก็ศิลาผู้สาวเมื่อละ
สวัสดีค่ะ
อื มมันต้องสวัสดีมันต้องบายบายแล้ว
อืม
อืม <laughs> โอ้โห น้องควายนี่ไม่อยากหลบพรานหมีเลยนะฮะหนุนหนุน ควายค่อนข้างที่จะเอ่อเยอะนะฮะ โอ้โหเราต้องไต่ตามคันนาไปนะฮะ วันนี้ก็จะมาโขหอยนะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าก็ต้องไป ลุ้นกันอีกทีนะฮะก็จะมีชาวบ้านที่เอ่อมาโขก่อนนะครับมาโขมาขุดก่อนนะ พอมีก็มาทีหลังนะครับเผื่อจะทำภารกิจเสร็จนะครับในแต่ละวันก็ค่อนข้างที่จะเอ่อยุ่งนิดนึงนะฮะ โอ้โห ไปได้ไหมเนาะนี่ โอ้โอ้ โอ้โห อันนี้คือต้องเอ่อเบาๆไปนะครับ มันค่อนข้างที่จะ เอ่อน่ากลัวน่ากลัวนะ โอ้ย สะพานนะฮะต้องไปตามสะพานเลยนะนี่ ฝั่งนั้นก็จะเป็นภูเขาแล้วก็เป็นทุ่งนากว้างๆนะฮะโอ้เจอแล้วผมเจอคนมาเอ่อ โขหอยแล้วนะนู่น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  สองคนนะครับนู่น เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนฮะ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้ก็พบกับพรานหมีนะครับผมวันนี้พรานหมีก็อยู่ที่ ทุ่งนานะฮะพรานหมีจะมา โขหอยนะครับผมอุปกรณ์พรานหมีก็จะมีมีเสียมนะครับฤดูกาลนี้ก็จะมี ชาวบ้านนะครับมา โขหอย นะฮะนี่หลังจากที่เสร็จสิ้นฤดูกาล เก็บเกี่ยวผลผลิตทางข้าวนะฮะนี่ เขาก็จะมีการมาโขหอยกัน แล้วก็ขุดกระปูไปด้วยนะครับผม อันนี้จะเป็น ไม่ใช่อาชีพนะครับแต่การ เป็นรายได้เสริมนะครับโขหอยเอาไปขายด้วยนะ นี่ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการ หาโขหอย
โอ้ย
เราก็ต้อง เอ่อสะสะนะผม หรือว่า
เออเราก็ต้องสะสะ
อืมต้องสะนะครับ
อันนี้ก็ต้องมีหอยเชอรี่อันนี้นี่นี่นี่
อ๋อหอยเชอรี่ป่ะนะ
อืม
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 เราต้องเคลียร์เคลียร์นะฮะเราก็จะเคลียร์เคลียร์แบบนี้เลย เราก็จะเขี่ยๆนะฮะวันนี้ก็จะมีไทยปนลาวเยอะมากนะฮะ สิเลย
อันนี้ก็จะเป็นหอยนะคะ
อืมก็คือหน่วยน้อยเลย
โอ้หน่อยหน่อยแล้วมัน
คือว่าอันหน่วยบักเหยื่อหนึ่ง
เอามึงเอา นี่หน่อยใหญ่ก็ได้มึงก็เอาลงทูเวอร์แล้วเอา
โอ้ โอ้หน่วยใหญ่ก็มีอยู่ซะเนาะ
ก็มีหน่อยน้อยหน่อยใหญ่เลยเฮ้ย
ก็นึกว่าสิเป็นลีมเป็นลีมฮะนะ
อ๋อบ่ได้คือบ้านอันนั้นได้เหมีเอ้ยบ้านอันนะ
บางกะพีวะ บ้านเพอ
บ้านนั้นผู้ใหญ่คำพีนะบ้านเหล่านั้นนะเป็นเกตเป็นเกตอยู่ของเขานะ
อ๋อ ป้า เป็นตาไปเนาะ
อืม
อันนี้ก็หาโคซ้ำนี่ล่ะ
เออ มันก็หาโขเลยว่ะ
อ๋อมันจะอยู่
หาเข้าโขมาแล้วนี่เห็นไหม
อืม อ๋อ อันนี้จะเป็นร่องรอยของคนที่มาหาก่อนนะฮะก็จะมี
อืม
ชาวบ้านที่มาหาก่อนคือเขามาหาทุกวัน
ชาวบ้านมาหาทีหลังนี่นะ
คือจะมีคนมาหาก่อนมาหาทีหลังนะฮะ
ไม่ใช่อีแดงนะถ้าอีแดง
ยังบ่ทันมา โอ้ยมีสาวๆด้วยครับผมนี่ มีสาวๆมา ขุดจิโร่เอ้ยไม่ใช่ขุดจิโร่โขหอยนะฮะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามา เอ่อ
มาสัมภาษณ์มึง
โปรย มาโปรยเสน่ห์สาวโขหอยนะฮะ
ตาหาบ่เห็นนี่โอ
เนาะโอ้
้
สาวโขหอย
ตายแล้วค่อยมี
ผู้สาวเจ้าก็มาโขหอยบ่
โอ้ ก็มาหาอยู่หากินแล้วเนาะ เอาบ่ค่ะ
คักเนาะ
เซอรี่ค่ะ
เจ้าคือหากินหมานได้ผู้สาว
เซอรี่ค่ะ
ปิดหน้าปิดตาเนาะขนาด
ตายแล้ว
ขนาดเห็นแต่หน่วยตายังงามกว่านี้ถ้าถอดหน้าจะเป็นไดเนาะโอ้ย
ยังงามป่านนี้
มีผู้บ่าวไปผู้สาว
บ่อยากสิเอ่ยเด
ผู้สาว้มีผู้บ่าวไป
เนาะ บ่บ่มีกันเนาะ
โอ้ผู้ผู้สาวไม่มีผู้บ่าวนะครับส่วนผู้สาวซื่อเฮ้ยสาวโสด
สาวโสดเด้อ สาวโสดเด้อ
โอ้สาวโสดแห่งแห่งคุ้มอะไรฮะ
ใครต้องการติดต่อมีตัวหอยเซอรี่รีเด้อค่ะเด้อ
<laughs> ผู้สาวก็หากินหมานนะครับผมอยู่บ้าน
บ่หมาน บ่หมานปานใด
อยู่บ้านไม่หมานมาหากินนี่หมานคักนะครับ
อืม ได้การได้การได้การ
สาวโสดนะสาวโสดแห่งคุ้มจำปาสี
คุ้มอะไรคุ้มกกบักยมบ่
คุ้มกบยมนะฮะ
บ่ได้กินแล้วหมี
เมื่อซอยกัน มีแต่เล่านั่นแหละครับงามเพราะว่ามีผู้หญิงผู้เดียวนะฮะน้องเราก็เป็นทอม
เมนความเจ้า
กะว่าสิจีบทั้งเอ้ยทั้งน้องพอน้องมาเป็นทอมซ้ำโอ้ย
บ่ได้กินบ่ได้กิน
เสียดายเด้ ฮะพอซ้ำนี้พอไปแล้วเราอายกล้องนะเราอายกล้อง
บ่ได้กิน อยากถือมองมันหลายๆเด้
โอ้ยเนาะนี่ หอยเพิ่นนะครับผมนี่หอยเพิ่นกับหน่วยซ้ำนี้ละน้อยคือผู้เจ้านี่ละนี่ฮะ
มันบ่มีไปบ่
มันหมูมีเนาะ ซับปลาเลอกับบ่มีเฮ้ มีแต่ห้อยเขาสะเขาเคเอา
อืมก็ อืม
หาหอยก็คือหาผู้บ่าวนี่เนาะ
หายากกระโดดเนาะ
อืมหาเนี้ยหอยก็หาเนี้ยผู้บ่าวก็หาเนี้ยเพิ่นว่า
บ่ได้มีหอยเนาะ
คือเว้าหลายแท้ๆ
เบิ่งเสมแล้วก็นี่พาน หลอดแล้วค่ะ
คือเดี่ยวแล้วฮะฮะทุกคนว่า
หลอดแล้วค่ะโอ้ย
รอดคือเดียว โอ้โห กระท่อมน้อยคอยรักนะครับนี่ นี่ก็จะเป็นกระท่อมน้อยคอยรักที่ไม่มีหลังคาเลยนะครับที่อยู่กลางทุ่งนาแบบ โดดโดดโดดมากเลยนะฮะ โอ้โห โอ้มีว่าวด้วยครับผมนี่ มีว่าวด้วยนะเขาอาจจะทำเป็น เป็นว่าวแต่ก็ยังไม่เสร็จนะครับผมได้แค่โครง โครงว่าว นู่นก็จะมีชาวบ้านนะกำลัง โขหอยแจใครแจมันนะฮะ ส่วนพรานหมีก็ยังไม่ได้ อยู่แจไหนเลย มัวแต่หาเลาะอยู่นะฮะ อยู่ไหนเนาะน้องหอยเนาะ สากไปสะมาก็ไม่เห็นเลยนะเนี่ย โอ้ โมเมน หาโค หาโคหอยครั้งแรกในชีวิตนะฮะ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้กี่ กี่หน่วย
หายากก็ฮอดหาเฮ็ด
<laughs> อืม หาเห็ดยังง่ายกว่าหาหอยนะฮะหาหอยนี่คือ เราต้องจิ้มจิ้มจิ้มไปเรื่อยๆนะฮะไม่รู้ว่าตรงไหนมันจะมีนะครับเราต้องสักไปเรื่อยๆเลยแต่ถ้าหาเห็ดนี่ก็คือ พอเลยนะครับถ้าเราหาเห็ดนี่ก็คือมันจะโผล่ขึ้นมาเลยอันนี้เราต้องเอ่อมาหาอยู่ในดินอีกนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะ มันก็ค่อนข้างที่จะหายากอยู่ถ้าเรา เอ่อไม่ชำนาญนะ
อายางไปน้ำลาวรถแล้ว คุณละ
ไปละ
ถูแล้วคุณจักมองมันแล้วไปแล้วเอารถถูก
เราเด่งเด่ง เราเด่งเด่งเลยเนาะ
โอ้ย
โอ้สิแมนผู้เราจะผู้
เออคนนั้นเด้อ
โอ้ย น้องหอยก็หายากเหลือเกิน
ไม่อยากไปส่องเลยกระตาเนี่ย
อืม เดินวนรอบคันนาตั้งหลายคันแล้วนะฮะแต่ก็ยังเพเว่เพเว่อยู่นะเนี่ยยังไม่ได้สักกระตัว ผมนะฮะยังไม่ได้สักกระตัวนะฮะ
เพราะว่าผมก็
อืม
ผมก็เดินป่าอยู่นี่แหละ
ผมก็เงย
โอ้เขานี่เนาะเป็นตา ถุงมาเก็บเสื้อเอานะมันหล่น
หัวคอยปักจ่อง
มีแต่หอยเล็บมือ เล็บพระเจ้า
เนาะโอ้เขานี่ ก็ละเหคักเนาะ
เขาไม่เอาเป็นโกน เขาให้เดินนี่ให้มันเนี่ย
อืมเขาปะให้มัน
แดงสลืออยู่
ออกใหม่
แอนเนี่ย
อืม
แดงใช่ไหมเนี่ย
ท่านภาวะมันปั่นขึ้นมันปั่น
บ่แม่นเกี่ยวกลางคืนมาเขาเลยบ่เห็น
ปั่นขึ้นยังไงอ่ะ
อันนี้ขุยจีล้อหรือเปล่านี่
คุยกระปู
กระปูบ่นี่
คุยหนูพุกหมดค่ะ
เวลาฉันเดินไปน่ะ
เหมือนขุยจิโร่นะ พอขึ้นใหญ่เลยดิ
หาอยู่ไหนเนาะหอยนี่ก็ได้เนาะ
ไม่ลอยยังเราคิดหนูนี่มากก็จะเช้าเช้ากายมากในเฮ็ดบางเล็กนะ
มีบากหอยเด้
หอยก็บ่ได้ แดดก็ฮ้อน
เด็ดก็หอน
โอ้ย
มันก่ายหอย
มันก่ายเนาะเออ ก็เป็นการมาหาโคหอยครั้งแรกแค่เนาะมันก็ธรรมดาแหละ เป็น
หอยเชอรี่นะที่หนึ่งจ้า
มา มาหาวิชาหาหอยได้นี่โอ้เราก็ได้หลายแล้วผูข้าวเดียวนึงมาข้าวเดียวนะได้บักหลายเลย
มาน้ำหลังเนาะ
อือ มาน้ำหลังก็ได้บักหลายนึง
ไปหอยขมแบบนี้ หอยกระดอกเอ้า อยู่เพื่อนเฮาบ่มีนี่สั่งแต่หอยอันนี้แล้วนี่
มาน้ำหลัง
หอมนี่นะหอยอันนี้นะนี่นี่ นะหอมทางนะ หลายหรือหอยอันนี้นะ
เออละบ่อึดหอยอันนี้นะ
เอาเอาไว้โลด
หามันบ่มีปะ
แกงแซ่บคือกัน
หอมได้
จูบเนาะเลยนี่น้อยแต่นี่นะ <laughs> หอยนี่น้อยนี่จูบเนาะเลยวะ
โอ้ยว่าคำถ่ายอยู่เนาะนี่
<laughs>
ส่วนพออยู่บ้านลุงไปโผล่หอยเป็นบ้าแล้ววะนะ แม่นเด้อ โผล่มาเอ๊ะ จอยปะ
มีเล็กติดตัดกระเทศนี่ โอ้
นี่ ได้แล้วครับผม
โอ้ได้แต่หอยอันนี้แล้ว ดู
โอ้ย โอ้โหครับทุกคน นานๆจะมาเจอแบบนี้นะโอ้โหนี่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  เราจะงัดเอาแบบนี้เลยนะครับถ้ามันมีนะ เนี่ยถ้ามันมีมันจะหาง่ายมากเลยนะมันจะงัดเอาแบบ สุดยอดสุดยอดเลยนะแต่บางที่ก็ไม่มีนะนี่ถ้าไม่มีเราก็จะ เดิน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 ค่อนข้างไกลนะครับ แต่ถ้ามันมีแล้วก็โอ้โห เอาแบบนี้เลยครับผมงัดเอาตามดินเลยนะ นี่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 งัดเอาแบบนี้เลยนะฮะถ้ามันมีนะ หมดหรือยังแต่ผมจะหาลองเอาเสียมงัดงัดดูตรงนี้นะครับรู้สึกว่าเหมือนมันจะมีเยอะอยู่นะตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าจะพอได้แกงหรือเปล่านะฮะเนี่ย นี่ โอ้โห ตรงที่มันมีก็มีนะครับ ตรงที่ไม่มีก็ไม่มีเลย ขนาดผม สะหาไปเรื่อยๆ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 นะฮะ มันก็ยังไม่มี แต่ตรงไหนที่มีแล้วก็ได้ตรงที่ละ ลูกสองลูกนะฮะ หอยก็ค่อนข้างที่จะหายากอยู่นะครับ ถ้าลงมาหาขายนี่ก็โอ้โหทั้งวันนึงก็ได้ไม่เยอะนะฮะ ถ้าไม่ใช่เซียนจริงๆขนาดเซียนจริงก็ยังหายากนะฮะนี่ ตัวเท่านี้นะครับหอยอันนี้คือ เอ่อไม่ใช่หอยขมหอยจูบนะครับ แต่ว่าเขาน่าจะเรียกว่าหอยเขียวอะไรสักอย่างนี่แหละเนี่ย แต่ว่ากินได้นะครับ แต่อันนี้ก็จะเป็นเอ่อหอยเชอรี่นะผมหอยเชอรี่ก็จะมีขนาดใหญ่ ผมก็จะไม่เอาหอยเชอรี่นะผมก็จะเอาหอยขมกับ หอยอัน หอยอันนี้แหละนะหอยจูบหอยจูบน้อยๆเนี่ยนี่ เล็กมากนะนี่ แต่ก็เอานะผม แม่ผมว่าอยากกินแกงหอยนะก็เลยลงมาหาแกงหอย กะตอนแรกว่าจะหาแบบเอ่อได้เยอะๆนะได้เยอะๆก็จะเอาไปขาย แต่ดูจากสภาพแล้วมัน น่าจะไม่ได้เยอะนะฮะก็น่าจะได้อยู่พอกินนะครับ นี่หอยเชอรี่เยอะมากครับ โอ้ยโอ้ยโอ้มีแต่หอยเชอรี่ฮะนี่ โอ้ย หอยก็หายากมากครับ กว่าจะเห็นแต่ละหน่วยตัวละหน่วยนะฮะ นี่ ถ้าถึงจังหวะที่มันสับหอย มันก็จะรู้สึกมีแหงขึ้นมานิดนึงนะฮะแต่ถ้ารู้สึกว่าสับลงไปแล้วไม่เจอหอยนี่โอ้นะครับนี่ มีแต่หอยเชอรี่นะฮะหอยเชอรี่เยอะมาก ชาวบ้านได้ผมก็ต้องได้นะฮะ ตรงนี้ก็ห่างจากบ้านผมประมาณ สองกิโลนะครับ เพราะว่าบ้านผมอยู่ติดทุ่งนา ก็เลยค่อนข้างที่จะมาง่ายนิดนึง บางทีก็จะเดินมานะครับแต่วันนี้ก็ขับรถมาเพราะว่าจะต้องเอ่อขึ้นไปหยอดน้ำกรดยางนะฮะ ก็เลยต้องขับมอไซค์มาแล้วก็จะไม่ได้แวะเข้าไปในบ้านนะครับก็จะเลยขึ้นไปสวนเลย เนี่ย จุดเดียวนะครับก็จะได้ประมาณนี้ก็จะสะสะสะไปเรื่อยๆนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้เยอะ หรือไม่นะฮะวันนี้นี่อันนี้ก็จะเป็นหอยขม หอยขมจะได้นานๆจะได้ทีนะฮะ ส่วนมากก็จะได้เป็นหอยเอ่อที่เป็นเขียวๆนะฮะ นี่ถ้าโดนจุดมันมันก็จะเจอหอยปึ๊บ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 เลยนะฮะ โอ้ เหมือนเจอหอยนะผมเหมือนเจอดงหอย โอ้ใช่จริงๆครับผมเหมือนเจอดงหอยตัวหอยตัวกระจิตริด <laughs> เล็กมากนะครับ หอยคือแบบเล็กมาก ถ้า ลูกไหนมันเล็กก็จะไม่เอานะครับก็จะเอาเฉพาะ ตัวที่มันใหญ่ๆนะ ก็จะเลือกดูนะครับ กว่าจะได้ ตังค์นะฮะ ไม่เอานะครับแบบนี้มันน้อย
หอยขมนะคะ
หอยขมกับสำนิ้วก้อยนี่
เอาเอาซ้ำเด้อ อืม
บ่มีเด้อจ้า มีแต่หอยเล็บมือบักจอย
อืมเผลอแป๊บเดียวนะครับ หอยเต็มเครื่องกระตาแล้วป้า เดี๋ยวเดี๋ยว มีแต่หอยอันนี้เนาะ หอยขมไม่มีนะครับผม
อืมโอ้ย
พี่แมน ได้เต็มกระตาของผมก็คือ
หมานจังเลยค่ะ
ได้อยู่ ผมได้อยู่หยิบหนึ่งนะฮะ สงสัยจะ จีบ
มาแต่ละทีก็เป็นลูกเลยค่ะ
สงสัยจะจีบผู้สาวเอาหอยเขาแล้วนะนี่
เออ มันโยเอาหอยผู้สาว
<laughs> จีบ จีบโยเอาหอยผู้สาวนะครับผมจะจะอ่อยเอาหอยผู้สาวนะเพราะว่าผมหาได้น้อยนิดเดียวนะฮะ
เขาได้เต็มกระจอก
มันอยากหน่วยน้อย
หลายจะหอยยังไม่หลายหอยเต็ม
คนหาหอยก็เยอะอยู่นะฮะนู่นโอ้โหเยอะมาก ทั้งหาหอยหาเก็บผัก เก็บข้าวนะครับ บางคนจะก็จะเก็บข้าวแล้วก็ บางคนก็จะเก็บหอยนะฮะ โอ้ฝ่านเจ้าของเนาะ สันห่างดิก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  พี่สังบันนี่พี่สังบันนี่ ไปไปมามามา ป่าครับผมตอนนี้ผมก็จะกำลังจะกลับบ้านนะครับหอยผมก็ได้
หอมบ่ได้
เอ่อข้องหนึ่งนะครับผม ก็ ฟังจากเสียง นะฮะโอ้สลาวควันจะผู้สาวนะครับเดี๋ยวผมก็จะลา สาวๆกลับบ้านแล้วนะฮะนี่ ก็ว่าจะมามาหยุบเอาของสาวๆแล้วก็จะกลับนะฮะ
จะหอย
วันนี้ก็มาในธีมชุดแดงครับผมนี่ใส่เสื้อแดงเหมือนกันเลยนะ
อื
อืมพอดีว่า
ม
อ่าต้องใส่เสื้อคู่มานะครับผมใส่เสื้อคู่มาจีบสาวนะ
สิได้ สิได้หอยลายบ่คะ
ใช่ <laughs> โอ้ เป็นตาลอยเมื่อเนอกกระตานี่เนาะโอ้ประมาณ โลนิดๆหน่อยน้อยอีหลีเนาะอันนี้จะเป็นหอยขมนะครับหอยขมมันก็จะหน่วย
หมานจัง
ใหญ่ๆหอยอันนี้มันก็จะหน่วยน้อยนะหอยเขียวๆนี่กินแจ๊กที่แซ่บบ่แซ่บหน่อย
ขมเหมือนกันแหละอร่อยเหมือนกันแหละ
อืมแต่น้อยเพราะว่าจะขี้จูบจังได
รักไม่จูบกันแล้วก็จบนะคะ พอแล้วค่ะ หนาวหรือเปล่าคะ
ก็สิเลอะคักปานนั้นซั่นบ่
อ้าวมันหนาว <laughs> เจ้านี้ก็ได้
อืมเอา
เจ้าเข้าเจ้าเข้า
เจ้าเอา
เจ้าเข้า
เต็มที่ครับผมเต็มที่
หมดแล้วค่ะ sorry ค่ะ
ไปละผมกับศิลาผู้สาวเมื่อละ
สวัสดีค่ะ
อื มมันต้องสวัสดีมันต้องบายบายแล้ว
อืม
อืม <laughs> ละแดดฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนจริงๆครับผมร้อนมากเลยนะนี่
หอยหอยกระบุมี
จน ไม่รู้จะคิดมุกไหนมาจีบสาวแล้วนะครับพอดีมันร้อนนะ ร้อนอบอ้าว